สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผม เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับเป็น3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับผม เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดอาจจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาเนาะท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆเนาะ เมื่อวานนะครับผมให้9กับ3นะครับลาวสามัคคีผลที่ออกนะครับตอง2กับ12นะครับพี่ๆดีไม่มาตอง2กับเบิ้ลเนาะนะครับ นะครับทำไปได้นะครับพี่เนาะก็หลุดไปนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้1กับ7ผลที่ออก959กับ89นะครับผม นี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนลาว VIP ให้2กับ6นะครับผลที่ออก652กับ96นะครับพี่ๆนะครับ ของเรา52ไม่มีนะครับพี่ๆ อันนี้ก็620เนาะ96ก็ไม่มีนะครับใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่52ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่96นะครับ มาเลขเด่นกับเลขรูดนะครับลาว VIP เนาะ2รอบนี้หลุดนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่24นะครับพี่ๆแนวทางวันที่24ลาวสามัคคีนะครับผมได้เลข1กับเลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข7 72 75 79 15 17 19นะครับ3ตัวให้ไปที่1 7 5นะครับผม นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆ ลาว VIP ได้เลข 8 กับเลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 4 นะครับ 4 ก็จะมีที่ 42 45 49 นะครับ 82 85 86 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 8 4 5 นะครับ นะครับผม ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ได้เลข 7 กับเลข 1 นะครับพี่สายรูดให้ไปที่เลข 7 12 15 19 72 76 79 3 ตัวให้ไปที่ 179 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆน้องชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ